ผมไม่ใช่คนเมียนมา ผมเป็นคนมอญสวัสดี เอฟ ซี โป้ยส้มเนี่ยอ๋อถ้าใครมาเกวอยด้วยกับผม ทิ้งไอดีเกมไว้ดอกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน ผมจะแอดเฉพาะมาในที่กดติดตามและกดใจกดแชร์ให้ผมเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มาอยู่ในโหมดปอนวีปอนต้นแหลงจังหวะนี้ก็รามชนะตู้ไปหนึ่งอันในราคาซ้อนถลอส่วนคนไฟตาเปิดเอวายฮีโร่ก็ระจังหวะนี้ก็ได้เวลาฮีโร่
จะว่าเบกูเชียวอะไรวะ
เฮ้ยอย่าทำเป็นห้าวเดี๋ยวร้องเฮลมีน้อง ได้เวลาเอาชนะตู้ไปป้อนมันซะแล้วจ้า ป้อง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 ไว้ไว้ป้อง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 อ้อช่วยเนี่ยครับฉันชอบไอ้ยาโว้ยสาวสมุไรไปกระมอยเพชรกันปลอนนะปลาดอดถอยนี่ช่วยยะ จังหวะนี้ต้องไปเริ่มคุณเมียซะแล้วชนะเฉย อ่าตาที่สองวันให้ก็ดูเหี้ยเลยอืมเด็กดุงเปรยสตาร์นี่ก็ได้ลูกซองกระบอกสั้นป้อนแปลกมาแล้วจังหวะนี้อ้วแต่จอดได้ถูกก้อยโอ้ยเด็บปลาเด็บปอนปลัดเนี่ยก็ปรางว่ะปลาอย่างที่บอกอ้วมาเมื่อกับชอดเพื่อนอ้วลัดชะก็โอ้ยโอ้ยก้อยก้อยก้อยตุยแปรมาปอนนะมาตุยแปรโอ้ยตุยแปรมาปลอนแต่ดอกไปหา
อ่าฮะก็จะปลา
เฮ้ยเดี๋ยวน้องป่วยก็เลยห้ามกันเองกระจอกมาก็เดปลาระวังไว้ไอ้น้องเดี๋ยวมันหมดเองแน่ ถอยแต่ไปสีเฮ้ยอะไรนะร้อนอะปลาเลยจังหวะนี้ศัตรูมาหยกอยู่ผมก็เลยเอา เอ็ม โฟร์ กราดไปว่าผู้ไหม เอ็นปลาช็อต ไม่ได้แล้วจังหวะนี้กองชิวข้างหน้าโลเคชั่นเขาปลาอ่ะอืมปลาตายปลาหมามั่วผมมองยิงยังไงให้เพื่อนปลองวะเนี่ยโอ้เฮ้ยยังมีอ่ะเนมเพื่อนปลาไปกลันกลันเฮ้ยปอกละสกิลตอนนี้ปะเนายังไงออกมายังไงผมอ้อละปลาโอ้มชอยปลอดอะชิบหายไม่น่ามาเลย
เฮ้ยเสร็จกูแน่มึงตายย่า
แม่ไอ้รอนี่ก็เก่าชิบหายเลยแต่ก็ยังดีที่มันป้อนไอ้แปลนั้นได้นะแม่ก็หวังว่าตาที่สามนี่เราต้องคิดสายศัตรูให้ได้ก็พอละจะได้ไม่ต้องยาวมากคลิปอ่ะปอกเลยปอกเราปลาปอดก่อนไก่กล้าลายปลาตื้อจะตื้อเดี๋ยวเต่าแอบนั่นไปไอ้ยเกกะเฮ้ยไว้วันโอแต่ชัดไม่ให้ได้เลยอารมณ์เนาไว้นั่นไงผมว่าแล้วตานี่ฉีกเกรบระปันเนาตีเดี๋ยวจะเอา เอ็ม พี สี่สิบ ป้อนมันแม่งซะเลยนี่ปลอป้อมล่อเอ้ยปะตะเราปะตะเราโอ้ยโอ้ยอ้าปลาชดตั้งตีปลาชิเกรบไอ้อย่างงี้ไม่ได้ถ้ามีแขนต้องไปชำระแต่ถ้าไม่หนีกูขอหนีละกัน ท่านใดนั้นก็โดนโรนมันมาใหม่แล้วก็สโลไปอีกสักหนึ่งวิชิบหาย
Help me
ก็ผมบอกแล้วว่าเองอย่าห้าวเองต้องร้องเฮลมีน้องท่านใดนั้นเองก็เอาใจสู้แม่มอดละครับงานนี้โอ้ยเกือบตุยดีมือไล่ไปโดนกองไฟเอ้ยกองไฟโอ้ยผมผมเนี่ยหลอนซะแล้ววันนี้เสียงปืนมันรัวจัดยังไงตอบจากไปเช้าไอ้ไปทำได้เต่าแขนขนาดนี้วันนี้อ่ะเออเสียใจตัวเรามันคงจะช่วยอะไรไม่ได้ดูจากทรงแล้วเชี่ยแน่ๆ
จริงฮะ
จังหวะนี้มันต้องแอกบุยเต้าตูด ผมรู้มันต้องเอาเป้าไอ้ดอบแน่ๆนั่นไงว่าอะไรเต้าตูดเนี่ยมาเกาเพย
ระวังนมใหญ่ที่ยิงพดแตกนะ
ฮ่านมใหญ่ไม่กลัวน้องกลัวจะมีแต่ฟองน้ำมาดีมา แล้วก็ได้มุมอยู่กันทั้งคู่นะเนี่ยดูจังหวะนี้ได้ก็ได้ผมก็ได้ชิบหายจังหวะนี้ไม่ได้การแล้วล่ะ หนีสิครับรออะไรโอ้ยเกลือไปน้ำปลามันกับปะมันก็ ปอนจะดับปลาจังหวะนี้ออกมาจากต่างเพื่อที่จะมาช่วยเราอ่ะอืมยังไงโอ้ยช่วยไม่ได้เลยเอาเอา skill ไปชุบกันเองเด้อช่วยชิเกะได้อะไรดิ เนาะอาจูนี่จำปลาอ้าวรอปอยกวีปลานะปลานะกูไอ้บุบนาอุตาจูมาไงเฮ้ยมาเลยไอ้แปรนะมือผมไม่เต็มพีที่ศูนย์รูปมันยังกะราจังหวะนี้โดนไม่โดนไม่รู้เลยครับอืมเฮ้ยปรึสโอ้ยทำไมมันหลบเก่งจังวะไอ้หนังนี่เนี่ยผมหล่อแล้ว แปรนะปัดอีก็กระป้อนเงี้ยเลยกระป้อนซาซาอะผมหล่อโชคดีเนี่ยเอวายฮีโร่ซ้ำแล้วก็ปะ ยังดีที่เหลือคุณเมียอยู่กับผมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใครเข้ามาอ้าวปลาเลย เข้ามาไม่ดูตามาตาเกลินเลยนะเราอะเออรู้จักพวกตาเกลินอะจังหวะนี้ก็เหลือบ้าต่อหนึ่งแล้วแล้วนะเนี่ย ไม่ได้หรอกจังหวะนี้เดี๋ยวสองหนึ่งมัดรวมไปให้แล้วกันเออเฮ้ยอยู่ทางซ้ายแล้วน้องว่าไงอุ้ยจังหวะนี้ผมก็รูดนะครับพี่ซีซูนี่ก็โอ้ยตายปลาไตยิงว่าวเด้าลมไปซะละอ้วนนะครับปลาเลยสลับชนะ เอ็ม โฟร์ สกิลได้ไอ้เกได้ก็ได้กระตัดเลยครับน้องจังหวะนี้สลับชนะ เอ็ม พี ที่สุดรูดทำไมปลอนเนี่ย ช่วยอ่ะ โอเคครับทุกคนสลับคลิปเน่าตีใครที่อยากจะมาเล่นกับผมแบบนี้นะครับอ่าทำตามนี้ได้เลยอย่างที่ผมบอกนะครับตรงต้นคลิปเลยนะครับอ่าคอมเมนต์กดแชร์ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะนะครับผมนะผมจะได้มีกำลังใจทำกับทุกคนไงนะครับอ่าอย่าลืมแล้วผมคนนี้คือ BX HERO กับ เอ วาย Hero ในคลิปนี้ก็ลาตัวไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า